สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Listening ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยเรื่อง Outliers ของ Malcolm Gladwell กันครับ หนังสือเล่มนี้อืมท้าทายความคิดเรื่องคนสร้างตัวเองมากๆเลยนะ เขาบอกว่าความสำเร็จที่แบบโดดเด่นมากๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่ความเก่ง หรือว่าความขยันส่วนตัวอย่างเดียว แต่มันมีปัจจัยอื่นที่เราอาจจะคาดไม่ถึงซ่อนอยู่เพียบเลย เออ ลองดูตัวอย่างแรกที่ Gladwell ยกมาสิครับ เรื่องนักฮอกกี้น้ำแข็งเก่งๆ ในแคนาดา ทำไมส่วนใหญ่เกิดต้นปี เอ๊ะ ฟังดูแปลกๆ นะ เดือนเกิดมันเกี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสิคะ มันเอ่อ มันเป็นเพราะระบบคัดเลือกเขานะคะ ที่ใช้ปีปฏิทินเป็นเกณฑ์ เด็กที่เกิดต้นปีมักจะตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าเพื่อนที่เกิดปลายปีหน่อยนึง
อ๋อ
ก็เลยได้เปรียบตั้งแต่การคัดเลือกรอบแรกๆ พอได้โค้ชดีกว่า ได้ซ้อมเยอะกว่า ไอ้ความได้เปรียบเล็กๆ น้อยๆนี่แหละค่ะ มันก็สะสมไปเรื่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความได้เปรียบเชิงสะสมอะค่ะ accumulative advantage
เข้าใจแล้วครับ เหมือนยิ่งได้เปรียบก็ยิ่งต่อยอดไปได้อีก แล้วเอ่อไม่ใช่แค่เดือนเกิดสิ ปีเกิดก็มีผลใช่ไหมครับ อย่างบิลเกตส์หรือสตีฟจ็อบส์ที่เกิดช่วงปี หนึ่งเก้าห้าห้า
ใช่เลยค่ะ จังหวะเวลามันพอดีเป๊ะมาก ๆ ทำให้พวกเขามีโอกาสเข้าถึงแล้วก็คลุกคลีกับเทคโนโลยีที่คนทั่วไปตอนนั้น ยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสเลย
อืม
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดดังของ Gladwell เลยนะคะ คือกฎ หมื่น ชั่วโมง เขาบอกว่าการฝึกฝนอย่างน้อย หมื่น ชั่วโมงเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสู่ความเป็นเลิศ
อ๋อ ที่ยกตัวอย่าง The Beatles ตอนไปเล่นที่ฮัมเบิร์ก หรือ Bill Gates ที่หมกมุ่นเขียนโปรแกรม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
กฎ หมื่น ชั่วโมงนี้ฟังดูมีเหตุผลนะ คือเหมือนเน้นที่ความพยายาม แต่มันง่ายแค่นั้นจริงเหรอครับ แค่ใช้เวลาเยอะๆก็พอ
นั่นเป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเยอะเหมือนกันค่ะ จริง ๆ แล้วคุณภาพการฝึกฝนเนี่ยสำคัญไม่แพ้ปริมาณเลยนะ หรือที่เรียกว่า deliberate practice คือต้องฝึกอย่างมีเป้าหมาย มีการปรับปรุงแก้ไข
อืม
แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ โอกาสที่จะได้ฝึกฝนถึง หมื่น ชั่วโมงต่างหากล่ะคะ
อ่า จริงด้วย
อย่างบิลเกตส์เนี่ยไม่ใช่ทุกคนในยุคนั้นจะได้แตะคอมพิวเตอร์ง่าย ๆ นะคะ
ใช่ใช่สมัยนั้นยากมาก
บางคนเลยมองว่า Gladwell อาจจะทำให้เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นสูตรสำเร็จที่ง่ายเกินไปนิดนึง ทั้งที่จริงโอกาสเนี่ยแหละตัวแปรสำคัญมาก ๆ เลย
นอกจากโอกาสกับเวลาฝึกฝนแล้วยังมีเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วยใช่ไหมครับ Gladwell ยกตัวอย่างเรื่องสายการบิน Korean Air สมัยก่อนที่แบบวัฒนธรรมเคารพอาวุโสมากๆ อาจจะส่งผลต่อการสื่อสารในห้องนักบินได้
ใช่ค่ะ คือทำให้นักบินผู้ช่วยอาจจะไม่กล้าแจ้งข้อมูลสำคัญ หรือว่าทักท้วงกัปตันอย่างตรงไปตรงมา
อันนี้เราก็นำเสนอตามข้อมูลที่ Gladwell วิเคราะห์นะครับ ไม่ได้ตัดสินวัฒนธรรมแต่อย่างใด
แต่ในทางกลับกันวัฒนธรรมก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ อย่างโรงเรียน เค ไอ พี พี เนี่ยอเมริกา ที่เขาเห็นว่าการหยุดภาคฤดูร้อนนานๆเนี่ย มันทำให้เด็กด้อยโอกาสลืมสิ่งที่เรียนไปมากกว่าเด็กที่มีฐานะ
อ๋อ เลยเพิ่มชั่วโมงเรียน
ใช่ค่ะ เขาก็เลยท้าทายธรรมเนียมเดิมด้วยการเพิ่มชั่วโมงเรียนช่วงปิดเทอมเพื่อช่วยลดช่องว่างตรงนี้
การที่โรงเรียนคิดพยายามเปลี่ยนกรอบทางวัฒนธรรมเรื่องเวลา ก็เพื่อให้โอกาสเด็กๆสินะครับ แล้วถ้าเรามองเรื่องปัจจัยส่วนตัวอย่าง ไอ คิว ล่ะครับ ที่เรามักจะคิดว่าสำคัญที่สุดเลย มันเป็นแบบนั้นจริงไหม
อืม Gladwell พบว่า ไอ คิว เนี่ยมันสำคัญถึงแค่จุดหนึ่งเท่านั้นนะคะ พอเลยจุดนั้นไปแล้วมันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จเท่ากับปัจจัยอื่น เขาเรียกว่า threshold effect นะคะ
มีตัวอย่างเทียบด้วยใช่ไหมครับ ระหว่างคริสแลงแกนคนที่ ไอ คิว สูงมาก ๆ กับโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์
ใช่ค่ะ ถึงจะฉลาดเหมือนกัน แต่ชีวิตต่างกันมาก
แล้วอะไรสำคัญกว่า ไอ คิว ล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ ไอ คิว
สิ่งที่อาจสำคัญกว่าคือปัญญาเชิงปฏิบัติค่ะ หรือ practical intelligence พวกทักษะทางสังคม การสื่อสาร การเจรจาต่อรอง รู้ว่าต้องพูดอะไร กับใคร เมื่อไหร่ อย่างไร
อ๋อ ทักษะชีวิตจริงว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งมักจะได้มาจากการเลี้ยงดูด้วยนะคะ Gladwell พูดถึงแนวคิด concerted cultivation คือการเลี้ยงดูแบบประคบประหงที่พ่อแม่ชนชั้นกลางหรือสูงหน่อย มักจะส่งเสริมให้ลูกทำกิจกรรมเยอะๆ สอนให้กล้าแสดงออกกล้าต่อรอง
เทียบกับอีกแบบที่เรียกว่า accomplishment of natural growth ในชนชั้นแรงงานที่เน้นให้เด็กโตตามธรรมชาติ เชื่อฟังมากกว่า
ใช่ค่ะ การเลี้ยงดูที่ต่างกันก็ให้ทักษะเชิงปฏิบัติต่างกันไปด้วย
ฟังดูเหมือนสภาพแวดล้อมกับการเลี้ยงดูนี่มีผลมาก ๆ เลยนะครับ แต่มันก็ต้องมีข้อยกเว้นสิ มีคนที่ไม่เข้าข่ายแต่ก็สำเร็จมาก ๆ ไหมครับ อย่างเอ่อ Larry Ellison ผู้ก่อตั้ง Oracle ไงครับ เขาไม่ได้เกิดปีทอง ไม่ได้มีโอกาสเหมือนบิลเกตเลยนะ แต่ก็รวยมหาศาลได้ อันนี้มันสวนทางกับแนวคิดเรื่องจังหวะเวลาหรือเปล่า
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจที่เอามาโต้แย้งเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่ามันก็ไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวเสมอไป บทวิเคราะห์จากแหล่งอื่นอย่าง Success on Earth ก็เสริมประเด็นนี้นะคะว่า พลังของปัจเจกบุคคลเนี่ย ความมุ่งมั่น วิสัยทัศน์ ความสามารถในการสร้างโอกาสเอง หรือการฟันฝ่าอุปสรรคก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ที่เราจะมองข้ามไม่ได้เลย
อือฮึ
มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคหรือสิ่งแวดล้อมภายนอกอย่างเดียวแน่นอน
แสดงว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวบุคคลปะทะสภาพแวดล้อมอย่างใดอย่างหนึ่ง
ถูกต้องเลยค่ะ Gladwell ไม่ได้บอกว่าความพยายามส่วนตัวไม่สำคัญนะคะ แต่เขาพยายามชี้ให้เห็นด้านที่เรามักจะมองข้ามไป คืออิทธิพลของโอกาส จังหวะเวลาวัฒนธรรมหรือแม้แต่โชคชะตา
ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับนิยามของคนสร้างตัวเองจริง
แต่แน่นอนก็มีคนวิจารณ์งานของเขาเหมือนกัน ว่าอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องเล่าหรือ anecdotes มากไปหน่อย
ๆ อืม
แล้วก็อาจจะประเมินพลังของความทะเยอทะยานส่วนบุคคลต่ำไปนิดนึงในบางกรณี
สรุปแล้วเรื่องราวของความสำเร็จนี่ มันเหมือนส่วนผสมที่ซับซ้อนนะครับ ระหว่างปัจจัยภายนอกที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ กับพลังจากข้างในตัวเราเอง
ใช่ค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วสำหรับเราล่ะ ความสำเร็จในชีวิตมันมาจากฟ้าลิขิตหรือสองมือสร้างมากกว่ากัน หรือมันอยู่ที่การหาจุดสมดุลที่ใช่ระหว่างสองสิ่งนี้กันแน่
ชอบเล่มนี้ไหมครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน อี พี หน้า